ครับ สวัสดีครับผม ทักทายพี่ทักทายน้องครับ พามาประกอบนะครับ นี่ เสร็จแล้วครับผม นี่ คาดเฮ็ดสีแล้วเรียบร้อยครับ นี่ คาด แล้วก็แขนยกครับ ปีที่แล้วเปลี่ยนฝั่งข้างในครับ ฝั่งด้านใน ปีนี้ก็มาเปลี่ยนอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ นี่ครับ เฮ็ดเองครับผม เฮ็ดเองก็ประหยัดต้นทุนไปได้ ถือว่าหลายนะครับ ตัวนี้ตัวละ 370 ครับ ยี่ห้อนี้ ถือว่าพอใช้ครับ BM นี่ครับ ยี่ห้อนี้ละที่ผมใส่นะครับ ซื้อมาจากอำเภอพยัคฆ์ครับ เนี่ย ตัวนี้ตัวเปลี่ยน เปลี่ยนใหม่นะครับ ของเก่า เปลี่ยนฤดูกาลที่แล้วครับ นี่ ก็ถ้าแม่นจ้างเพิ่นก็ตกไปคู่ละ 300 ครับ นี่ สองคู่ก็ 600 ครับ ค่าแรงครับ นี่ครับ เฮ็ดสีใหม่ ของเดิมก็จะเป็นสีตัวรถครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีดำครับ ของเก่ามันก็สีสีแล้ว พ่นสีตัวนี้นำครับ นี่ สีโซ่ ตัวนี้ก็หักไปปีที่แล้วครับ แขนยกข้างซ้ายครับ หัก พร้อมประกอบครับ มื้อนี้ก็ไล่ประกอบครับ นี่กำลังเก็บอะไหล่ออกมาครับ นี่ของเดิมมันครับ 6 ปีครับ เข้าปีที่ 7 ไม่ไหวครับ ต้องเปลี่ยนครับ ปีที่ 7 ก็บ่ไหวครับ นี่ครับ อาการมันฟ้องครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ พาเฮ็ดพาสร้างครับ ประหยัดต้นทุนไปได้หลายครับนี่ 400-500 ก็ซื้อผงชูรสน้ำปลาได้หลายครับ นี่ คาดของเฮาก็เรียบร้อยแล้วครับ เฮ็ดสีแล้วครับ สีดำคือกันครับ บูชตัวนี้ก็ขยายเพิ่มครับ ก็ได้ถ่ายไปแล้วครับ เฮ็ดสีเก็บสีเล็กๆน้อยๆครับ ด้านข้าง ตัวนี้ก็เหลือใส่น็อตครับ เดี๋ยวจะเอาน็อตมาใส่ น็อตพร้อมแล้วครับ เหลือแต่ประกอบครับน็อตตัวนี้ ฝาข้าง แผ่นยาง แผ่นยางสิอยู่นี่ครับ นี่แผ่นยางสิอยู่ซื่อฝาตัวนี้พอดีครับ นี่แผ่นยางที่ใส่กะสิกันดินบ่ให้มันย้อนขึ้นมานี่ครับ นี่ สิกันดินบ่ให้มันย้อนขึ้นมาค้างหม่องนี้ครับ สิประมาณนี้นะครับ ปีกพับได้ครับ เปิดปิดได้ มันก็สิเหลือนะครับ ว่าแล้วก็มันยังบ่ทันแล้ว ก็สิเหลือตัวล็อก แต่ตัวล็อกมันใส่บ่ยากนะครับ ตัวนี้ ตัวล็อกมันใส่บ่ยาก เพราะตัวนี้มันรถมันก็บ่ได้เฮ็ดงาน ก็เลยบ่ทันได้ใส่ครับ ตัวล็อก เหลือตัวล็อก ก็สิใส่ตัวนี้ครับ นี่ สำหรับท่านไหนที่ปล่อยไว้โดนๆ นะครับ สำหรับแขนยก ข้อเสียครับ นี่ครับ มันจะมาถูครับ นี่ จะมาถูด้านหลังครับ นี่ มันสิต่างกันนะครับ แล้วก็ถามว่าเป็นหยังต้องใส่แหวนครับ แหวนตัวนี้มีประโยชน์ครับ นี่ เป็นหยังต้องใส่ครับ แหวนตัวนี้มีประโยชน์นะครับ นี่ เบิ่งครับ นี่ครับ กินไปหลายเลยครับ นี่ เห็นฮอยกินบ่ครับ คือใส่ฮองฝั่งละสามครับ ฝั่งนี้อีกสอง อีกฝั่งนี้อีกหนึ่งครับ ก็เป็นฝั่งละสามตัวครับ ครับ ก็แล้วแต่ผู้มักครับผม แนะนำก็ได้ส่ำแนะนำครับ ตัวนี้ก็พอกใหม่ครับนี่ รูมันหลวมแฮงครับ ก็ตัดเหล็กยัดเข้าไปแล้วก็เชื่อมครับ พอกใหม่ครับ พอได้ใส่ไปก่อนครับผม เปลี่ยนใหม่ก็บ่ไหวครับ ตัวไหนพอซ่อมแซมได้ก็สิซอยเซฟค่าใช้จ่ายไปได้หลายนะครับผม สำหรับผู้ที่มีรถไถนะครับผม ฝีมือการเชื่อมก็สิบ่ปานใดนะครับผม แต่ว่าก็เน้นใช้งาน ใช้งานได้นะครับผม ก็สิประมาณนี้ครับผม โอเคครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม คอมเมนต์ติชมเข้ามาได้นะครับผม โอเคครับผม จั่งว่ากันใหม่ครับผม สวัสดีครับ